สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องเอวาแมวเหมียวคิตตี้วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map Obby Rainbow กันนะคะ เราผ่าน map มาเยอะแล้วเนาะ เราต้องเริ่มจากตรงนี้กันเลยนะคะ มา อ๋อสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ว้าย เกือบไปแล้ว นี่ อันนี้ก็ชิวๆแต่อันข้างหน้าเรานะคะ น่าจะไม่ชิวนะคะ มา จิ้ว มันจะจิ้วจิ้วอ้าอ้าวโดนเหรอ ตรงนี้โดนได้ไหม ไม่ได้ ตรงสีแดงที่ยาวขึ้นฟืบโดนไม่ได้นะคะ อุ๊ยเกือบตก นี่ไปได้แล้ว อันนี้คือสปริงกระโดดไม่ต้องการเพราะฉันเก่งอยู่แล้ว ไม่ได้เก่งนะคะ อ้าว อุ๊ยเกือบตก อ๋อ เรานึกว่าอะไรนะคะ ตกใจ ตกใจนะคะทุกคนมามามา เสียงเบาไปไหมคะ ขึ้นขึ้นขึ้นไปนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปเล่น map อะไรนะคะ ก็บอกมาได้นะคะ map บ้าน map อะไรนะคะ map ทำกับข้าว map ตำรวจหัวไซเรน obby นะคะ ได้นะ แต่ map หัวไซเรนนี่ยากสุดเลยนะคะ อะไรอะไรมันจะเริ่มต้นใหม่ตกทางมา อ่ะ โอ้ทางตรงนั้นสวยอ่ะ อันนี้คือทางเริ่มต้นของเรานะคะ ให้ดู แล้วก็กระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นไงที่เราผ่านมานะคะ ตรงนู้นน่ะ ที่เราผ่านมานะคะ โห อย่างดีอ่ะทุกคนมองเห็นได้ด้วย เรานึกว่าอะไรนะคะ ตกใจหมดเลย ไปทางนี้นะคะ โอ้ย เกือบตกนะคะ เต้าหู้เหรอ เต้าหู้หรือเปล่าคะ เต้าหู้เหรอ โดนตรงกลางได้ไหมโดนอ้าวโดนไม่ได้ มาบาตาเกนมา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 ยังไม่ได้กินมาม่าเลยสักครั้ง ไม่เป็นไรอ่ะ เรียนเป็นไงบ้างคะ สนุกไหม ได้เจอเพื่อนใหม่หรือเปล่า หรือได้ย้ายโรงเรียนใหม่เหรอ เฮ้ย เกือบตกนะคะ นี่นะคะ เอ้ยกำลังกำลังคิดว่ากำลังจะทำอะไรอยู่ก็เลยเข้าไปดูช่องตัวเองเห็นว่าคลิปที่มันยาวๆมันน้อยนะคะ ก็เลยมา stream ซะเลยปุ่ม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  นี่นะคะ อุ้ย เอ้ยตายอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ทุกคนแบบเกรียนแล้วเราจะกระโดด ได้กระโดดก็ได้ ติ้วติ้วนี่ เรนโบว์จริงนะคะ มีหลายสีเลย เนี่ยเราอยู่เนี่ย คน นี่นะคะ อุ้ยอ้าว ห้ามโดนสีน้ำตาลเข้มนะคะ เอ้ยอ้าวเท้าไปโดน นี่ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ แบบนี้นะคะ มีแต่เดินเดินเดินแล้วก็กระโดดแล้วก็เดินเดินเดินแล้วก็ตายตายตายนะคะ <laughs> อุ้ยอ๋อให้กระโดดบนสะ สะพานสีเขียว มันไม่ใช่สะพานค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เดินสีเขียว เอ้า คืออะไรอ่ะ โดนเหรอ ขนาดอยู่บนบล็อกยังโดนเลย นี่นะคะ ให้กระโดดไปเนี่ย เห็นไหมเราบอกแล้ว กระโดดแล้วก็เดิน เดิน เดิน แล้วก็ตายนะคะ ว้า นี่ทุกคนตายจริง เวลาตายนะคะ มันจะมีเสียงอย่างเงี้ยนะ เหมือน บีบ pop it เลยอะเสียงดังแบบเนี้ย ป๊อปอย่างเงี้ยเลยนะ นะคะ อืม ยังไม่มี Robux ใช้ไม่ได้ ตาย ตาย วิสีชมพูสวยเหมือนชุดเลย ชุดสีชมพูนะคะ มาเร็ว ไม่รอช้า เราจะถึงเส้นชัยไหมเนี่ยคะเรามัวแต่คุย คุยแหละ เออเราไม่ได้ทำการบ้าน คุยแหละ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเสียงไปด้วยนะคะ โอ้ยเสียงเราเองนะคะ ที่เสียงที่เราทำไว้ละ โอ๊ยลืมเอาหน้าแบบลิ้นมา <laughs> ลืมเอาตัวละครลายๆมาให้ทุกคนดูนะคะเรา อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน อ่าอ่าเกือบเกือบโดนแล้วเกือบหล่นแล้วนะคะ เป็นเวอร์ชันที่ตลกจริงๆ ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้ เฮ้ยเหมือนงูไอ้ดาคอนด้าเลย โอ้โห ไม่เอาอ่ะ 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 ตอนนี้นะคะก็มีเสียงอะไรนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไอ้นี่นะคะเขามาก่อสร้างกันเนาะ เขามาซ่อมไฟนะคะ ซ่อมไฟไฟก็ดับอยู่แล้วค่ะ ไฟดับอยู่จริงๆ อ่า ไฟเปิดแล้ว โอ้โคตรสว่างเลยทุกคน สว่าง เอ้า เอ้า ไม่ใช่เหรอ เอ้า เอ้า อะไรวะ เฮ้ย เรามาผิดทางอ่ะทุกคน โอ้ย แล้วคุยลืมเลยทุกคนค่ะ เส้นชัยเหรอ มันคือเส้นชัยใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมคะทุกคน อ๋อ ได้ มันไม่ใช่เส้นชัยนะคะ มันคือไปด่านที่สองหรือแมปที่สองหรือว่าไปต่อเลย อ๋อ ยังไม่จบเพียงแค่นี้เฮ้ย งานก็จบคลิปกันตรงนี้แล้วนะคะ บ๊ายบายนะ จบลงแล้ว ปิ้ว เออ ดูทุกคนดูด้านบนนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ปิ้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไอวาแมวแมวคิตตี้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ ถ้าอยากให้มาทำคลิปออบบี้อีกนะคะ ก็บอกได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย